นะคะรวมถึง ให้ด้วยนะคะก็จะสามารถรับของรางวัลนี้ด้วยนะคะก่อนที่จะที่สองค่ะเข้าไปต่อไปนะคะอยากให้ไหนๆมาแล้วดูอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับว่าการเรียนได้ ท่านนะคะอาจจะสงสัยเกี่ยวกับการในด้านการศึกษาต่อประเทศ ญี่ปุ่น สำหรับ ขายใดๆนะคะใช้ตรงนี้ วันนี้เราก็จะเปิดมาให้ด้วย ดูแลในเรื่องของสามเดือนอันตราย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใช่แล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องรอคิวเลยบอกเลยว่าการรอคิวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะได้มือถือแจกไฟไลน์เลยนะคะที่ไม่เสียใจ ทุกโต๊ะจะมีล่ามคนไทยอยู่นะคะใครสนใจรอบไหนติดต่อมาได้เลยนะคะ งานเข้าไหนนะคะ โรงเรียนไหนน่าสนใจโรงเรียนไหนน่าสนใจ ของว่างแล้วนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่พักนะคะสามารถสอบถามที่พักได้ด้วย ความเร็วนะคะสอบถามไปแล้วต้องการอยากจะไปจากไปกับโรงเรียนนะคะ ต้องอยู่ มีล่ามให้ด้วยสี่โรงเรียนนะคะ ที่อำเภอนี้โอเคมีด้วยกันสี่บูธนะคะสามารถสอบถามได้เลย แต่ว่าอยู่ที่ตัวเราไงว่าเราชอบแนวไหนชอบ ว่างแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าด้านหน้าสนใจค่ะ
日本語の勉強しながら
สวัสดีค่ะ
後ろにとはいえ、やはり日本、えー若者になってくるから、
รางวัลแรกรางวัล ไม่จะไปกับพี่ไหม อยู่เลยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กับงานในวันนี้ค่ะ โครงการการเรียนต่อประเทศญี่ปุ่นนะคะ แบบระบบแบ่งจ่าย by พี่ตีค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ สาม แล้วที่เราจัดโครงการแบบนี้มานะคะ กับประสบการณ์การทำงาน ห้า ปีด้วยกันค่ะของพี่ตี และวันนี้ค่ะก็จัดโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ค่ะเราได้น้องๆผู้โชคดีอ๋อไม่ใช่เนาะได้น้องๆที่น่ารักนะคะ มาร่วมให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้ค่ะ กับคนแรกเลยนะคะ อันนี้มาคนแรกเลยหรือเปล่าคะหนู แรก ๆ เลยใช่ไหมอ่ะโอเค พี่อยากรู้ว่าจริง ๆ โครงการแบบนี้มีหลายที่มากๆทำไมหนูถึงตัดสินใจมาศึกษากับโครงการเรียนต่อประเทศญี่ปุ่น ระบบแบ่งจ่าย by พี่ตีเนาะจริง ๆ มีอ่าเรียกว่าอะไรอะเอเจนซี่อื่นหรือว่าตัวแทนอื่นมากมายเลย ที่จัดโครงการแบบนี้ทำไมหนูถึงเลือกมาศึกษากับโครงการนี้กับพี่ตีคะ
ก็ทราบข่าวจากมีมีน้องอะค่ะชื่อหนูนาค่ะเขาเขาเรียนเรียนที่เดียวกันแต่ว่าไม่รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเคยเห็นอยู่ใน
อ่ามีน้องชื่อหนูนา ค่ะ ค่ะ
Facebook อะค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเขาก็แชร์พวกพวก
อ่า
ของของของโครงการนี้มาค่ะก็เลยทราบข่าวแล้วก็เลยอยากอยากอยากไปเหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะแสดงว่าได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากเพจทาง Facebook ถูกต้องไหมคะอ่าฮะแล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจมา
ก็มีคนรู้จักแนะนำมาด้วยค่ะ
มาเรามาด้วยแสดงว่าน่าเชื่อถือ
ค่ะ
อ่าใช่แสดงว่าที่นี่ต่างคนก็ต่างแชร์กันเยอะแยะเลย เราไปเห็นเราก็เลยตัดสินใจมา เป็นไงคะมาแล้ว ผิดหวังไหมคะ
อ๋อไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยขนมอร่อย
ยัง
ไม่ใช่
ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเขาให้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ละเอียดมากค่ะวันนี้ก็
อือหือ
อยากรู้พวกค่าเทอมค่ะการการเป็นอยู่แล้วก็
ค่ะ
การเรียนเป็นยังไงก็วันนี้ก็ได้ล่ามช่วยแปลให้
การเรียนเป็นไง อ่าใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวเป็นๆมาจากญี่ปุ่นเลย บินมาให้ความรู้กับเราที่นี่นะคะ รวมถึงไม่ต้องห่วงในเรื่องของภาษาเลย เพราะว่าเป็นไงบ้างคะสบายมาก มีล่ามช่วยแปลให้ด้วยเนาะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเรามากันจากทาง Facebook นะคะ เห็นข้อมูลทาง Facebook แล้วก็ที่นี่เปิดมาแล้ว ห้า ปีนะคะ ก็น่าเชื่อถือเนาะก็เลือกที่จะมาศึกษาที่นี่เนาะคนต่อไปพี่ถามหน่อย สาวน้อยคนไหนดีคนนี้ก่อนละกันเนาะถ้าหนูอยากไปเรียนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะความคาดหวังที่ <laughs> ได้ได้คนไหนก่อนก็ได้ความคาดหวังที่หนูมาที่นี่มาศึกษาโครงการที่จะไปเรียนญี่ปุ่นหนูคาดหวังอะไรกับการไปเรียนครั้งนี้คะ
อ๋อหนูอยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมอะค่ะ
อยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมแสดงว่าไปที่นู่นจะต้องได้ใช้อย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อือหืออยากได้อะไรอีกไหมคะโดยส่วนมากไปแล้วเรียนเสร็จแล้วต้องทำงานต่อเราถึงขนาดนั้นไหม
ใช่ค่ะอยากทำงานต่อเลยค่ะ
อยากทำงานต่อด้วยโอเคแล้วพอได้ข้อมูลไปแล้วเป็นไงบ้างคะที่นี่ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีข้อมูลมา ตามพี่ตีมาหลายปีแล้วค่ะ
ตามมาหลายปีแล้วตบ
<laughs> สามปีแล้ว
สามปีตามพี่ตีมาสามปีแล้ว
แต่เพิ่งจะพร้อมอะค่ะเขาจะบิน
อ่าเพิ่งจะพร้อมแสดงว่าปีนี้บินแน่นอน
บินค่ะ
อ่าโอเคขอให้หนูโชคดีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้ ไปที่นู่นต้องการได้เรียนได้ในเรื่องของการทำงานซึ่งจะบอกว่าประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะรุ่นสามปีที่ผ่านมาทุกคนเป็นแบบนี้หมดได้ไปศึกษาต่อที่นั่นแล้วก็ได้ทำงานต่อด้วยเนาะสำหรับวันนี้ท้ายสุดสุดท้ายค่ะสาวน้อยค่ะอยากรู้ว่ามาที่นี่แล้วได้อะไรจากงานในวันนี้บ้างคะ
ค่ะก็ได้พวกความรู้ต่างๆที่เราอยากจะรับรู้นะคะแล้วก็ได้รู้จักกับพวกพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนที่เข้ามาแบบหางแบบอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ได้แบบรู้จักพี่ๆทุกคนที่น่ารักทุกคนแล้วก็แบบ
ค่ะ
พวกอาจารย์แต่ละคนที่น่ารักค่ะ
อ่าโนพี่พี่น่ารักเดี๋ยวแจกขนมต่อเลยนะคะทีมงานเอาขนมให้น้องเลยพูดจาดีมากรวมถึงได้เพื่อนใหม่ด้วยไหมคะอันนี้มาด้วยกันอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ มาเจอกันที่นี่ค่ะ
มาเจอกันที่นี่ไม่มีใครรู้จักใครมาก่อนเลย
พี่สองคนนี้ก็รู้จักกันแล้วก็มาเจอกันเองค่ะ
อ๋อ สองคนนี้รู้จักกันแล้วเราก็มารู้จักเขาด้วยอ่าเรียกได้ว่างานในวันนี้นะคะได้รับความรู้แล้วได้มาเจอเพื่อนใหม่แล้วเนาะถือว่าเป็นคู่หูที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้ทำงานต่อที่นู่นเนาะวันนี้คุ้มค่าไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุ้มค่าเนาะได้มาที่นี่ได้รับความรู้ได้เพื่อนด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ